สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ คลิปนี้จะเป็น build ของ Sorceror Ice Shard ที่ใช้ลุย Abattoir of Zir Tier สี่ นะครับ อันนี้ผมต้องกดใช้ยาเติมเกราะ แล้วก็ใช้ Incense เพิ่ม All Stats สี่สิบ แต้ม ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆครับ dungeon นี้ตายทีเดียวจบดันเลย เมื่อเราเห็นหลอด เอช พี ของศัตรูขึ้นบนจอ ก็กดใช้ Blizzard ไปเลยครับ จากนั้นก็ระดมยิงจากระยะไกล dungeon นี้ให้ศัตรูเข้าใกล้ตัวไม่ได้นะครับ อันตรายมากๆ ถ้าศัตรูเข้าใกล้ตัวจริงๆ ก็ใช้ Frost Nova dungeon นี้ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูตอนสู้บอส ก็กดข้ามไปนาทีที่ สี่จุดสี่แปด ได้เลย
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need time to prepare. I need time to prepare. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need time to prepare. I am low on precious mana. I need time to prepare. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I need Time to prepare.
I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet.
I need time to prepare.
I'm not ready yet.
พอแถบสีส้มทางขวาใกล้จะเต็มให้รีบวิ่งหาเสา buff นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งกดรอให้บอสออกมาก่อน
Ready yet.
I need time to prepare. I need time.
ตอนนี้แถบเวลาเต็มแล้ว เดี๋ยวบอสกำลังจะมาละ รีบวิ่งเข้าไปกดเสาก่อนเลยครับ แล้วรอดูว่าบอสที่เป็น Bloodseeker สามคนจะโผล่มาตรงไหน
I'm not ready yet.
ชนะแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Aspect และอุปกรณ์กันนะ ส่วนหมวกใช้ Snow Veil Aspect เมื่อเราใช้สกิล Ice Armor จะเข้าสถานะ Unstoppable และจะได้ค่าเกราะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที ส่วนเสื้อใช้ Ever Living Aspect ศัตรูที่กำลังติด Crowd Control จะโจมตีเราเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถุงมือใช้ Concise Aspect เราจะโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่เรามี barrier กางเกงเป็น Item Unique Tibalt's Will เมื่อเราเข้าสถานะ Unstoppable จะโจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และได้มาหน้า ห้าสิบ แต้มด้วย รองเท้าใช้ Aspect of Fortune เราจะมีค่า Lucky Hit Chance เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่มี barrier อาวุธใช้ Aspect of Piercing Cold สกิล Ice Shard จะยิงทะลุศัตรู สี่ ตัว แต่จะทำ damage เบาลงเล็กน้อย ที่สร้อยใช้ Aspect of Disobedience ทุกครั้งที่เราทำ damage จะช่วยเพิ่มค่า Armor เพิ่มได้สูงสุด เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ แหวนเทาราชา เมื่อเราโจมตีเป็น damage ธาตุเราจะได้โบนัส damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งธาตุนาน สี่ วินาที และทุกครั้งที่เราโจมตีเป็น damage ธาตุการนับเวลา สี่ วินาทีนี้ก็จะเริ่มนับใหม่ไปเรื่อยๆ ซึ่งใน build นี้เราจะโจมตี สี่ ธาตุคือน้ำแข็งจาก Ice Shard และ Blizzard ธาตุไฟจาก Firebolt Enchantment ธาตุสายฟ้าจาก Teleport และธาตุพิษจากพลังแวมไพร์ Infection เราจึงได้โบนัส damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา แหวน X-Fall Corrot Signet ในระหว่างที่ศัตรูโดน Damage Over Time มีโอกาส Lucky Hit ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดการระเบิด Damage สี่หมื่น หน่วยเป็นธาตุเดียวกับ Damage Over Time โดนศัตรูทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้น โฟกัสใช้ Storm Swell Aspect เราจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในระหว่างที่เรามี barrier และเป้าหมายกำลังติดสถานะ Vulnerable ในส่วนของพลังแวมไพร์ไปเร็วๆเลยนะ เริ่มต้นด้วย Metamorphosis Accursed Touch Prey on the Weak Domination และ Infection ในส่วนของสกิลขอไปเร็วๆเลยละกันนะ เพื่อนๆน่าจะรู้รายละเอียดแต่ละสกิลอยู่แล้ว ส่วนสกิลพื้นฐานเอา Firebolt สอง เลเวล เพื่อจะเอามาใส่ที่ Enchantment แล้วก็ตัวสกิลหลักของเรา Ice Shard อัพเต็ม ห้า ได้จากถุงมืออีก สี่ เลเวล มาอัพเป็นอัปเกรดตัวนี้ แล้วก็อัพตัว Frozen Orb อันนี้ผมได้จากถุงมือมา สาม เลเวล จริงๆ อัพแค่ หนึ่ง ก็พอ ไม่ได้ต้องการ damage อะไร เราต้องการสกิลนี้มาช่วยแช่แข็งและก็ช่วยเติม mana เท่านั้นเอง ในส่วนของ Defensive อัพ Flame Shield เลือกตัวนี้ Teleport มาเอาตัวนี้ได้ Damage Reduction หลังจากที่ Teleport แล้วก็ Ice Armor มาเอาตัวนี้ระหว่างที่ใช้ Ice Armor ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติด Vulnerable ก็จะเพิ่ม Barrier ของเราด้วย แล้วก็ Frost Nova อันนี้เป็นตัวหลักเลย ใช้หยุดศัตรูเวลาที่เข้าใกล้เรา แล้วก็อัพตัวนี้ ทุกการโจมตีที่เป็น Critical มีโอกาส Reset สกิลในหมวด Defensive แล้วก็มาอัพตัวนี้ Precision Magic เพิ่มค่า Lucky Hit Chance ตัวนี้อัพหนึ่งแล้วก็มาอัพตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็อัพตัวนี้ barrier ของเราจะอยู่นานขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ Snap Freeze มีโอกาสที่เราโจมตีแล้วศัตรูจะถูกแช่แข็งทันที อัพ Blizzard มาที่ตรงนี้ ในระหว่างที่มี Blizzard เราจะใช้สกิลอ่าคอสกิลของเราจะใช้ mana น้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในตรงนี้ อัพทุกตัวเต็ม สาม ให้หมดเลย ในส่วน Key Passive ก็ใช้ Avalanche ถัดมาในหมวดของ พาราก้อน อันนี้จะใช้แค่ ห้า กระดานเท่านั้น ในกระดานแรกใช้ Glyph Tears of Blood ถ้าเพื่อนๆยังไม่ผ่านก็อาจจะหาคนที่เก่งๆช่วยแบกเราผ่านไปก่อนก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับลดความยากลง คิดว่าไม่น่าจะยากแล้วนะ อย่างน้อยขอแค่จบ tier หนึ่งเราก็ได้ Glyph ตัวนี้มาแล้ว อันนี้อัพพื้นที่ตรงนี้ให้เต็มให้หมดเลย จะช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆ กระดานที่สองเป็นของ Ice Fall ใช้ Glyph Destruction กระดานที่สามเป็นของ Frigid Fate ใช้ Glyph Enchanter กระดานที่สี่จะเป็น Enchantment Master ใช้ Glyph Frostbite โจมตีรุนแรงถ้าศัตรูติดสถานะชิล และกระดานที่ห้า จะเป็นของ Elemental Summoner เราจะใช้ Glyph ตัวนี้ Control โจมตีรุนแรงถ้าศัตรูติด Crowd Control ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ขอให้ทุกคนผ่าน Abattoir of Zir ครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ